บ้านหลังนี้มันเดิมทีมันเป็นของใครนะ
เป็นเป็นของพ่อนะ
ชื่อเจ้าของเดิมนะฮะ
พ่อพ่อพ่อถามงคล
พ่อถามมงคล
พ่อถามมงคล
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
แก คนตะกอนเป็นห้องเจผู้ใหญ่คนห้องแก
อ๋อ
แกบ้าน
อ๋อเป็นเป็น
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
เออ
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
เออผู้ใหญ่บ้านอ่า
พ่อถามงคล
ต่อจากพ่อพ่อ ผู้ใหญ่คำอินทสาร
อ๋อครับและบ้านหลังนี้นี่สร้างสักประมาณปีพศไหนครับประมาณได้ไหมฮะ
สองพันห้าร้อยสิบสองถ้าจำไม่ผิดสิบสอง
โอ้เท่าบ้านพ่อหนานต้นเลยเนาะ
อืม
พ่อหนานต้นนั่นก็สิบสองครับที่เราเก็บข้อมูลมาแล้วก็ตัวไม้ต่างๆนี่เรานำมาจากที่ไหนครับนี่
ส่วนมากจะไปทำเอง ทำเองผ่องซื้อตัวผ่อง
ทำนี่หมายถึงเราไปตัดไม้ในป่า
ก็ตัดเอง
บ้านถ้ำเรามีแหล่งไม้ใช่ไหมตอนนั้น
แต่ก่อนไม้มันมีเยอะมันมีหนักไม่พอเลยมันต้องไปเอาไก่ เสาเนี่ยเป็นเพื่อนช่วยกันตัดกันลากมาเอง
ไกลไหมครับป่าที่เราไปตัดไม้
ก็ประมาณสักกิโลกันนะเรียกว่าประมาณสักห้าหกกิโลนะประมาณนั้น
พ่อกำนันประมาณกี่โล
ประมาณห้า
ประมาณสักสี่โหล
ห้าห้าหกกิโลประมาณ
<laughs> การขนส่งเราใช้เกวียน
สองจะล่อจะเกินหลัก
ใช้เกวียนวัวเกวียนควายแล้วเนี่ย
เก่งมันก็ควาย
การก่อสร้างนี่ใช้เวลาหมื่นไหมครับในบ้านหลังขนาดนี้
อันนี้มันใช่ใช่คนร่วมด้วยเหมือนสร้างมันเขาไม่ได้จ้างสลัง
เปิ้น เปิ้นให้ไปลงแขกกันเลยเออลงแขกกันเพราะว่า
ลงแขกกัน
ที่ว่าเอามือกันนั่นนะครับเนาะ
จะช่วยกัน เออเอามือกัน
เอามือกันนะเอามือลงแขกกันเอามือกัน
อ๋อ สร้างสักกี่เดือนครับเนี่ยในความทรงจำนะครับนี่
เออน่าจะน่าจะอยู่ มันน่าจะมันน่าจะถึงปีนะไม่พอนะ
อ๋อ กระจกหน้าต่างนี่พวกนี้มาดั้งเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ก็มาดังเดิมอ่ะ
คือบ้านหลังนี้นี่เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเนาะ
มันจะทั้งหมดนะ
บ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเนาะ
เป็นไป
อ๋อ ท่านนายกเป็นลูกชายใช่ไหมครับนี่ของเกี่ยวข้องเนาะ
เป็นคนที่ที่สาม
โอ้สลาเก้าคือใครอะครับในบ้านหลังนี้
สลาเก้าก็ น่าจะเป็น ที่เคยของพ่อ
ชื่อพอจำชื่อได้ไหมครับ
พ่อพ่อเรือผู้ใหญ่บ้านเก่าหรอก
โอ้พ่อลือ
อดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ลืออินทสาร
อ๋อ
เป็นลืออินทสารเป็นพี่กำนันนี้
แกลื้อเป็นห้องแกลื้อ
อ๋อ
แกมาเอาแก
แก่ลือนะ
แก
ลือ
พ่อนั้นเนาะ
ลื้อ
แกลือ
แก่ลือโอ้ ก็คือแล้วก็ตัวบ้านนะครับเราออกแบบข้างในมันมีเติร์นมีข่มมีฮันน้ำหม้อมีอะไรยังมีอยู่ไหม
มีมีอยู่
มีอยู่ครบเลยเนาะ
มีมีโซเดิมอยู่
ตั้งแต่สร้างมานี่เราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างฮะนอกจากชายคาที่ต่อออกมาเนี่ยครับด้านล่างเนี่ย
ไม่ตีแค่
นอกนั้นเดิมๆทั้งหมดเลยเนาะ
เดิมหมด
ท่านนายกอยู่บ้านหลังนี้กันกี่คนนะตอนนั้นที่สร้างบ้านเสร็จใหม่ๆ
ตอนนั้นดูกัน คนพอดีก็หาปีปีมี หกหกคน แล้วจะมีมีมีตามียาย เนาะแล้วก็มีแม่แม่คนนั้นเนาะ
อ๋อแม่ท่านนี้
แม่คนนั้น
นี่แม่ท่านนายกหรือเปล่าครับ
อันนี้แม่
แม่ท่านนายกนะครับโน่
ครอบครัวกับพ่อแม่ก็มีลูกสี่คน
อ๋ออยู่
เป็นผู้ชาย ผู้ชายสามเป็นหญิงคนเป็นหญิงกับพ่อครัวแม่สีนะน้องสาวล้า
อ๋อที่พ่อกำนันว่าเป็นบ้านครัวแม่สี
เออเออสีฮะ
เออความเป็นสี
แม่หลวงมายุเรศก็บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของครัวแม่สีคนที่ทำงานอยู่ที่ครัวแม่สีเนาะ
เป็นลูกเป็นลูก
เป็นลูกเลยเนาะ
เป็นลูก
อันแสดงว่าแม่สีนี่คือน้องของพ่อท่านนายกใช่ไหมฮะ
เออเป็นเป็นน้องเป็นน้องนายก
ครับ
และอีกสองท่านอยู่ใกล้ๆกันนี่ไหมฮะเนี่ย
อยู่ คนคนโตมันอยู่นี่ลำยันเนี่ยคนโตมันเลิกกับเมียพ้นมันก็มาอยู่นี่วันเก่านี้
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านนี้
ไม่ได้ปะเออนี่มันยาวพุ่นนะตอนตอบ
รอบนี้ เดี๋ยวเลย
ตอบนั้นปีละออนที่มันนั่งอยู่นี่
นี่ประมาณนี้กันนั่ง
อืม
อ๋อ
อืมมันนั่ง
กันนั่ง
แล้วก็จะนั่งคุยกันแถวๆนี้ครับเนาะ
ยาวอยู่ นั่งคุยเนี่ยอืม
อ๋อ อ๋อนี่เอายังอยู่นี่เนาะ
หม้อน้ำหม้อน้ำนะเป็นหม้อน้ำเป็นวันนี้เป็นหม้อน้ำ
กี่ใบครับเนี่ยตรงนี้สักสองใบ
มันจะใช้สองใบ หม้อน้ำนะเป็นมีน้ำบอยห้อยนี่มีอยู่นี่เล็กห้อยเป็นมีน้ำบอยนะ
อ๋อครับ
น้ำบอยห้อยนี่
ครับ อ๋อ
หม้อน้ำเป็นอย่างเงี้ยเป็นใจน้ำบอย
อ๋อ
อย่างนี้มีเป็นหม้อดินนะหม้อดินสมัยมะเกา
ครับ ใส่น้ำเนาะ
เออใส่น้ำหม้อน้ำ
หม้อน้ำตรงนี้ไว้สำหรับรับแขกหรือว่าใช้ในบ้านเรา
แล้วใคร
รับแขกเลย
คนมาผู้หญิงมากินนี่วะเออ
ใช่ไหมครับท่านนายก
แขกมาก็ต้องมากินน้ำ
มา มากินเนี่ยอืมหม้อน้ำ
เป็นเหมือนตู้เย็นบ้านเฮาเนาะท่านนายกเนาะ
อันนี้
เออแล้ว
มันจะมีหม้อน้ำมันมีสองเนาะ
อืมอืม
สองแล้วอันนี้เป็นสองสำหรับใส่กระบวย
เออกระบวย
อ๋อซองใส่กระบวย
ถ้ากินแล้วก็เอาห้อยนี้
ห้อยไว้
ห้อยนี้ใส่จะขมกัน
โคมไม้เหรอ
เจอมันกัด
กบ
อ๋อ
ตั้งนะใจสายขึ้นไหม
อ๋อ ที่เป็นขวดนะใช่ไหมครับ
เออ
เป็นขวดกระใส่ซอล้อน้อยๆนั่นเนาะ แล้วก็ตั้งไว้ตรงไหนของบ้านนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ไหน
ถ้ามันเป็นซอล้อที่ว่าใส่โกมนั่นนะครับเราวางโกมไว้ตรงไหน
มาตั้งไว้วางไว้เลยนะมันเปลี่ยนกระป๋องเขาเขาใส่กระป๋องนมวัวน่ะ
คล้ายๆกระป๋อง
อ๋อครับครับ
ชีเจงไม่ชีเจงนะ
ก็
ทำเป็นเต่าแวมาเกา
เตินครัวไฟนะครับล่ะ
ฮะถึงไฟ
อ๋อยังเตินครัวไฟ
อย่างบ้านป่อ
อ๋อ
แต่ได้คำว่าเป็นมิฐานะดีอย่างป่อ
นั่นเนี่ย
เอออย่างป่ออันถามกับเป็นกำ
มันก็เลย มันเล่าครับมันทำทำร้ายเนี่ย
แกเขาเออเป็น ดีน้อยคนตะกอนนะเจ้าบ้านเป็นเคารพนับถืออันนี้เจ้าบ้านเป็นนั่นมาช่วยนะสมมติเป็นแกวะ
นี่นะครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้จ้าง
เออเออเออ เออบริจ้างเจ้าบ้านช่วยกัน
ครับอ๋อ เป็นเป็นผู้นำที่ชาวบ้านฮักเนาะ
ผู้นำเออที่บนบ้านมาให้
ให้อยากทำเองก็ได้
อ๋อนี่ทำใหม่เลยเนาะมันเป็นไม้อัดเลยเนาะ
อ่า
อืม
มันหายากเริ่มจะหายาก
อ๋อครับ ถ้ายกฝาสูงแค่ไหนฮะตอนนั้น
ฟ้าสูงลักษณะอย่างนี้
สูงเท่ากับสังกะสีแล้วนี่เลย
อ่าตรงนี้หมด
อ๋อพ่อกำนันมีความทรงจำไหมขึ้นมาในครัวตรงนี้
อันตะควายผมเนี่ยปอกกับมันสมัครกับเป็น ลูกบ้านอยู่บ่ปอกกับน้องตีมาฮะเพราะว่าสมัยตะกอนเนี่ยจะมีหอใจข่าวบ่ แกหาไปตีกะลกเนาะกะลกที่ประชุมชาวบ้านนะมันจะเจ็ดกะลกอย่างเดียว
อ๋อ
เนาะ
เจ็ดกะลกป้อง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 เนี่ย
อ๋อ ที่เรือนหลังเนี้ยฮะ
เออเฮ็ดอะไรเนี่ย
กะลกแขวนอยู่ตรงไหนครับในตอน
สมัยนั้นนะก็พอแกถานี่แกยังมีโครงการอยู่ปะเงินผันปอกตอนนั้นเป็นเยาวชนอยู่
พ่อกำนันเดิน อ๋อครับ
ละอ่อนอยู่มีเงินผันเนาะอย่ามาชาวบ้านอย่ามาหาเนี่ยเอามานี่ วันนี้ปอบนั้นจำได้อยู่
อ๋อ
เป็นเป็นเงินผันของคึกฤทธิ์สมัยคึกฤทธิ์เออ
อ๋อเคยได้ยินที่ว่าทำถนนถางหญ้าอะไรกันนั่นนะ
เออเออ เออแล้วล่ะ
ผมเคยได้ยินอยู่ฮะ
เคยมาอยู่สมัยนั้นแกถายังเป็นนี่อยู่เป็นแกบ้านอยู่ปอบนั้นยังมานี่อยู่
โอ้เชิญครับนายก เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่กระรกแขวนนี่มันอยู่ตรงไหน <laughs> ประตูนี้เปลี่ยนแปลงไหมทิศ กระรกจะอยู่ตรงไหนนะครับนายก
อยู่นี่กันก็ตรงนี้
เนี่ย โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตมุมนี้นะครับ
แกน้อยดิเวลากระลกแกฮะ
เออเอาไปแล้วก็หา
เออ ฮะ กระลกแกแล้วเขา
อ๋อ
ถ้าอยู่ดูมันแก่แก้วเนาะ
ว่าแกแก้วหรอวะ
อ๋อ
อืม
อ๋อจุดที่แขวนอยู่ตรงตรงเสานั่นเลยเหรอครับ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยตัวนี้โอ้โห
เป็นไม้หรือเป็นเหล็กนะครับ
เป็นไม้กะเป็นไม้
ไม้ไม้เป็นไม้
กระลกไม้ที่เราคว้าน
เออไม้
ไม้ไม้ไม้ประดู
ข้างในใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อครับ
ไม้ที่มีโพรงนะมา
ครับ
ตัดมาแต่งให้มัน
ให้เคาะแล้วมีเสียง
ดังก้องกังวานขึ้น
อ๋อก็คือจุดที่เป็นตะปูนี่เลยนะครับนี่เนาะโอ้ ไปมาหลายบ้านไม่เคยเจอเรื่องแขวนกระลกเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่เป็นลูกบ้านไม่ใช่พ่อหลวงบ้าน
เออ
เราเลยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
ประชุมเนาะกันว่าช่วยเอา
บ้านประชุมอย่าบ้านนะไปไปเลยมันตีรถ
ก็
ตีกระลก
ปุ๊บ
สัญญาณนี้ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะสัญญาณ
เออ
มันเดี๋ยว
การเคาะ
ไม่ยังเออ
มันใกล้เคียง